โอ้สุดยอดเลยพี่ อันนี้คือ
ผมดูในกล้องเลย
ได้ดูได้ ผมไม่ได้มอง เจอวัตถุอีกแล้ว ได้เจอวัตถุใหม่จังวะ เห็นแค่สองเกี้ยวเห็นไหม เห็นแค่สองเกี้ยวเองอ่ะ เอาใหม่ มือสั่นด้วย โอ้ย ไม่กดไม่โดนว่ะ ขอกล้องให้หน่อยดิ เลยครับกล้องนี่อยู่ไหน กล้องส่อง
ต้องสอง
ไม่กดไม่โดนว่ะ อ๋อ โอ้โหเขี้ยวสุดยอดเลยพี่00อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ที่คนชอบใช้กัน00โอ้ไม่โหสุดยอดพี่ คงออกหรอก เที่ยวที่4ที่5ไอ้ที่3ที่4บน3 4ล่างเป็นเบอร์ศูนย์มาเลย3 4บน3 4ล่าง ถ้าพี่อ่านถูกใช่ปะ พี่ก็สามารถตัดได้เลยนะ
แต่ใน ออนไลน์ก็มีอยู่เนาะครับ
มี
ผมมัน
มีธุระเหรอ
ไม่ใช่รับมากผมควรจะ
ใช่เดี๋ยวพี่จะปวดประมาณผมดูนะ
ครับปวดหัวครับ
มีคนหนึ่งที่เรียนอยู่แบบ แต่เขาแก่นะ 60 กว่าๆแล้วเขาก็แบบน็อกไปเลย
ครับ ครับ
เขาเป็นเพื่อนเบาหวานความดัน
ครับ
โหนั่นน่ากลัวมากแบบ แล้วก็มีคนหนึ่งที่อ้วกเลยพี่ <laughs> จริงๆอันนั้นไม่แก่แต่เขาแห้งอ่ะเขา
ครับ
อ้วกเลยนะ
ครับ
หนีกลับบ้านเลย
ครับ
ประมาณเลยน้ำสารมาแต่อันนั้นมีน้ำครับไปเรียนนะ
ครับ
เดี๋ยวผม อันนี้โชว์พี่ดูนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวพี่ออนดูอะไรครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมดึงพี่เข้ามาในกลุ่มแล้วนะ แต่ปกติพี่เล่น Facebook ใช่ไหม เริ่มมาแล้วไหมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นไหม
จะมีเสียงดังครับ
ใช่ถูกต้องอย่างนี้แหละมันจะดังมาแล้ว นี่กดไม่ลง
เราต้องไล่บนบนก่อนใช่ไหมครับบน
ไล่จากบนครับใช่
บนลงมา
จริงๆรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ อันนี้มัน เริ่มจากด้านบน บางอันก็เริ่มจากด้านล่าง ในออนไลน์มีสอนหมดละเอียดด้วย แต่ละคันแต่ละคันแต่ละคัน แต่พี่ต้องเรียนเดี๋ยวพี่เข้าไปดูทบทวนออนไลน์ประมาณอย่างละ3 ครั้ง แล้วพี่จะเข้าใจแล้วพี่จะเห็นภาพเพราะว่าในออนไลน์มันจะมีภาพให้หมด มันจะเข้าไปข้างในนะมันจะเข้าไปข้างในนะ
ครับ
อันนี้ดูภายนอกใช่ป่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า ออนไลน์เนี่ยจะเห็นภาพหมดเลย อีกนิดนึงพี่กล้องส่องไง หลอกกับพี่ เราจะไม่ยอมแพ้มัน องศาไปเลยไหมองศาไปแล้ว
ผมก็สนใจกลไกนี่แหละครับ
ดีมากเลยพี่
เพราะว่า
โอ้ ไม่คิดไม่ฝันว่าต้องใช้กล้องส่องอ่ะ
ผมไม่เคยขายสี
เฮ้ยจริงเหรอไม่เคยใช้เลยเหรอ
กดแต่รีโมทอะครับ
ไม่น่ามันยังซิงๆอยู่ออกแล้ว ออกแล้วนะโทษทีนะท่านผู้ชมใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่าเปิดเร็วคุณจะเปิด5 นาที10 นาทีชั่วโมงลูกค้าก็จ่ายเท่าเดิมนะครับ <laughs> ลูกค้าไม่จ่ายเร็วขึ้นนึกออกปะ อันนี้ดีไว้คุ้มค่าว่ะ5 นาทีกว่า ถามคนดูได้อะไรคนดูได้ดูครับคนดูได้ดู คนทำได้อะไรคนทำได้โชว์ โอเคขอบคุณมาก พี่ล็อกรีโมทสิ